ยกแก้วขึ้นบาดใด น้ำตาก็ไหลพาเหล่าผู้เทือ จึงแม่นเป็นให้เอาเหลือนี่บ่คนอกหัก ฮู้อยู่ว่าเขาก็บ่เคยงึดจักสิไปคิดหยังนำเขาคัก ถูกเตะปักใจ จนห่างจนหัก ยังบ่จื่อบ่จำ ตำหมู่ตำเทมานำนำดีกรี กินเป็นหมู่เฮาแน่มื้อนี้เพื่อสิลืมเขาได้ แต่ผัดเมายามใด ใจเฮาแฮ่งคิดฮอดผู้บ่าวเก่า เฮ็ดจั่งใดก็บ่ลืมเขา เลยใส่เหล้าเพียวเป่าเจ็บไว้ ก็หวังว่ามื้อหนึ่งมื้อที่เฮา นั้นลืมเขาได้ สิพาออกเหล้าดอกสหาย มื้อนี้เมานำเฮาก่อนเด้อเสี่ยว ฮู้อยู่ว่าเขาก็บ่เคยงึดจักสิไปคิดหยังนำเขาคัก ถูกเตะปักใจ จนห่างจนหัก ยังบ่จื่อบ่จำตำ
จำโมจำ
เทมานำนำดีกร
เทมานำนำดีกี
ี
กินเป็นหมูเฮาแน่มือนี้เพื่อสิลืมเขาได้ ป่าชีเมายามใด ใจเฮาคิดคิดฮอดผู้เบาเก่า เหตุจึงใดก็บ่ลืมเขา เลยใส่เหล้าเพียวเบาเจ็บไว้ หวังว่ามือหนึ่งมือที่เฮา นั้นลืมเขาไร สิพาออกเรารอเสือหายโอ้ มือนี้เมาน้ำเฮาก่อนเด้อเสียว ก็หัวเขาบอกบอก แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงาน ของน้องกระต่ายพรรณนิภาได้นะช่องเจ้าจ้า Official แล้วช่องอ่า Official กระต่ายพรรณนิภา Official ด้วยนะฮะ น้องจนฟาน้องกระรอกนะ เด้ออย่าลืมเด้อ ป่าชีเมายามใด ใจเฮากินคิดฮอดผู้บ่าวเก่า เหตุซึ่งใดก็บ่ลืมเขา เลยใส่เหล้าเพียวเบาเจ็บไว้ หวังหวังว่ามือหนึ่งมือที่เฮา นั้นเริ่มเก่าไร สิพาออกเราดอกเสือหายโอ้ มือนี้เมาน้ำเผาก่อนเด้อเสียวที่ว่าให้ว่าให้โลกเสียวคนแทงจำ ก็ช้ำเบิดปี ย้อนหากเฮาหากเขาคนเดียวเมายามใด ใจก็เลยเที่ยวแต่คิดฮอด